ครับผม สวัสดีช่องทักษ์อินดี้ครับผม บ่ได้ลงคลิปโดนเนาะครับ มื้อนี้มีเมนูครับ เมนูอาหารเย็นครับ มานำเสนอก็สิเป็นลาบหมูครับผม อาจจะมีเสียงแบ็คกราวด์รถเข้ามาจักหน่อย บ้านติดกับถนนครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม มาเบิ่งเนื้อหมูกันครับว่าซื้อมาราคา 140 บาทมีหยังแหน่ครับผม ก็สิมีนี่ครับ ตับ โอ้ สดๆ เลย อันที่จริงมื้อนี้เป็นวันศีลครับผม วันศีล ศีลเพ็ง ศีลดับเหรอครับ แต่ว่าบ่แม่นศีลใหญ่ สิมีเนื้อ เนื้อถือว่าสวยอยู่นะ สิเป็นเนื้อเจ้าขาก่อนวันศีลเมื่อวานนี้ครับผม ก็สิมีหนังจักหน่อย หัวใจครับ แล้วก็ไตครบครับ แล้วก็ไส้ ใส่ละไส้เลย ก็ทุกอย่างนี่เราต้องเอาไปเฮ็ดให้มันเป็นตอนน้อยๆ จั่งเอามาสับ สิบ่สับแต่เครื่องในครับผม แต่ว่าขั้นตอนแรกก็สิเฮ็ดเนื้อให้มันเป็นตอนน้อยๆ จั่งสิมาสับ เครื่องในเราจั่งสิซอยเอาครับผม จั่งสิเอาไปรวนใส่กันอีกทีหนึ่งครับผม ซอยเนื้อก่อนเลยครับ มีดนี่ก็สิเป็นมีดโต้ แต่ว่าผมล้างใส่สะอาดเรียบร้อยครับผม มันจั่งเข้า มันจั่งฟักง่าย เพราะว่ามันต้องได้ฟักครับ เมนูลาบ ปึ๊บ เป็นจั่งซี้จั่งซอย ปึ๊บ โอ้ เนื้อยังแบบว่าสวยงามเลยครับ พิเศษจักหน่อยครับ ก็สิมีผักกับหลายครับ มื้อนี้ก็สิมีเทิงใบบัก รอเบิ่งครับผม รอเบิ่งก็สิมีหลายครับผม สำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม อย่าเพิ่งกดออกครับผม เบิ่งให้มันจบครับผม เป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับทุกคนที่แบบว่าว่างๆ ครับ เบิ่งคลายเครียดครับผม ขอบคุณไปอีกรอบนึงครับผม ผู้ใดมักสไตล์นี้ก็อย่าลืมครับผม ฝากกดซับสไครบ์ครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจทางคนทำคลิปนำครับผม ขอบคุณครับผม บะ เดี๋ยวผมก็สิสับ แล้วก็สิ เครื่องในเฮานี่สิบ่สับครับ แต่ว่าจะเป็นตอนพอดีคำ โอ้โห รอเบิ่งครับผม รับรองว่าผักกับนี่จุใจแน่นอนครับ ทอดใบบักมี่ แล้วก็ใบบักกูด หลายอย่างครับผม นี่ครับผม ก่อนที่เราจะเฮ็ดน้ำไอ้รวน เราก็สิมา อันนี้ก็คือแม่ฮ้องบอกมาแต่เฮือนครับ ก็สิใส่ใบตะไคร้ครับ สิเอาแต่ใบตะไคร้มายองๆ กับใบบักกูด เราสิเอาแต่น้ำหอมมันครับ แต่ใบบักกูดนี่ใส่อีกทีหนึ่งอยู่ครับผม อันนี้เป็นน้ำรวน แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือเกลือครับ ตัดความคาวปึ๊บ เดี๋ยวให้น้ำมันเดือด ให้เครื่องออก เราก็สิเอาเนื้อลงรวนเลยครับทีนี้ แล้วก็สิทาออกครับ อันที่นี่ครับ น้ำ สังเกตเบิ่งน้ำมันจะเปลี่ยนครับผม นี่แหละก็คือน้ำเป็นพวกน้ำเครื่องหอมของใบตะไคร้ ใบตะไคร้นี่หอมที่สุดคือใบครับ สำหรับตะไคร้นะครับเนาะ ก็คือคุณสมบัติที่หอมที่สุดคือใบมันเลยครับ อันนี้ต้องการความหอมนี่คือเอาใบอย่างเดียวนะครับ น้ำก็สิเอาหมูลง ก็ที่ผมสับไปเมื่อกี้นี่ครับผม ออกเบิด นี่สิเป็นเนื้อ อุ้ย ฟงจังหน่อย ก็ลงเบิดเลยครับ ก็สิมีหนังนำจักหน่อย แล้วก็สิเป็นพวกเครื่องใน พวกไส้ ตับ ไต หัวใจ ครบครับผม ไปสิกินข้าวแลงนำเนาะ แม่มันนอนหลับไปน้อยเนาะ สิแปลกๆ ตาจักหน่อยครับผม สำหรับ FC หรือคนที่ติดตามผมมาแต่แรกครับผม ส่วนหลายสิบ่ค่อยเห็นผมใส่แก๊สครับ ส่วนหลายสิเห็นผมดังไฟ อันนี้สิโดนแล้วครับ บ่ได้เฮ็ดเมนูแล้วก็ใส่เตาแก๊ส อันนี้สิเป็นเตาแก๊สปิกนิกครับผม เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ยามเฮาแบบบ่สะดวกในการดังไฟประมาณนี้ครับผม เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันศีล เอาฟืนเข้าบ้านบ่ได้ครับ แล้วก็เฮ็ดผู้เดียว กระชับเวลาจักหน่อยครับผม ปกติก็เป็นเตาฟืน เรื่อยๆ ครับ กะว่ามันสุกเบิดทุกอย่างแล้ว เราก็สิเอาน้ำออกครับ จั่งสิปรุงตามขั้นตอนอีกทีหนึ่งครับผม นี่ครับผม ใส่ตะแกรงครับ ตะแกรงคุ้นๆ ครับผม ตะแกรงนี่ก็สิ ห่าลางคนก็สิเห็นแม่กองปลาแดก เฮ็ดแกงนั่นแกงนี่ครับ กองเอาแต่เนื้อครับ นี่ผมเอาน้ำออก แต่ว่าน้ำมันนี่เฮาบ่ได้ถิ่มครับ เฮาเฮ็ดน้ำซุปอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ เดี๋ยวเฮาก็สิมาปรุงเลยครับทีนี้ สิใส่บักพริกก่อนครับผม พริกป่น พริกผงครับผม แถวบ้าน แต่ว่าภาษากลางเจ้าสิเอิ้นพริกป่น หันลาวเจ้าสิเอิ้นบักเผ็ดครับผม เอิ้นบักเผ็ดนี่คือฮอดไอ้ตัวอย่างเดียวเลย ใส่ลงไปครับผม ต้องบอกอีกทีหนึ่งครับ การเฮ็ดอาหารนี่ต้องเฮ็ดตามปากเจ้าของครับ หรือหันกินหลายๆ ก็ต้องเฮ็ดรสชาติกลางๆ ไว้ครับผม แต่ว่าหันเฮ็ดกินผู้เดียวกินเอาเจาะเอาเจาะนี่ก็สิ มักเค็มก็ใส่เกลือหลายๆ มักนัวก็ใส่ผงชูรสประมาณนี้ครับผม อาจสิบ่คือสูตรผู้ใดก็บ่ว่ากันครับผม ขอโทษขออภัยไปก่อนครับ แต่ว่าก็เคยเฮ็ดอยู่ก็ประมาณนี้ครับผม หาลางคนก็สิมีสูตรคล้ายๆ กัน บ่ว่ากันเนาะครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับผม ที่นี่ ปึ๊บ ข้าวคั่วนี่สิเป็นข้าวคั่วแม่ตำครับผม ใส่หลายเลยมันจั่งหอม โอ้ อยู่ตลาดอยู่บ้านเขาเจ้าก็สิตักขายนี่นะครับ 20 บาท สมมุติว่าเอาไปขายก็สิได้ลงทุนแต่หมูนี่ก็ 140 ทั้งหยังทั้งผักก็สิเป็น 200 ก็สิได้กำไรอยู่ประมาณ 50 บาทครับผม แต่ว่าบ่แนะนำครับ ซื้อกินซะ อุดหนุนดีกว่าครับผม หันคนมีการมีงานอยู่ เว้าไปเรื่อยแล้ว ตามด้วยผงชูรสครับผม มันที่นี่ ผงชูรส คือใส่ดีกินนัวอีกหน่อยครับ อยู่บ้านพี่โตโต้ก็สิเอิ้นผงนัวครับผม ประเทศลาว ประเทศอ้าย ประเทศน้องครับ อื้อหือ มีเอฟเฟกต์ความ เอฟเฟกต์ก็สิเป็นเสียงรถครับผม บ้านติดกับถนนใหญ่ ต้องขอโทษขออภัยไปก่อนครับ แต่ว่าคลิปนี้สิเป็นคลิปโฆษณาช่องน้องใหม่ครับผม ให้เพื่อนนำครับผม ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเตรียมเฮ็ดผัก เฮ็ดซอยกันครับผม สิทอดใบหมี่กำลังเด็ดอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวปรุงแล้วก็จั่งสิไปเบิ่งหน้าตาเจ้าของช่องน้องใหม่ครับผม ตามด้วยน้ำปลาครับผม น้ำปลาตราหน่อไม้ เกิดมากับพ่อพอดีครับผม ตราหน่อไม้ หาลางคนเหลียวเห็นจั่งซี้ก็สิคิดฮอดบ้านนะครับ สำหรับผม ทักษ์ อินดี้ก็เคยไปเฮ็ดงานกันครับผม เคยไปเฮ็ดงาน 5-6 ปีก็บ่ไปบ่มา ผมก็เลยตัดสินใจลงมาอยู่บ้าน จั่งได้เฮ็ดยูทูบครับ ก็สิเข้าใจทุกคนครับที่ไปเฮ็ดงานคิดฮอดบ้าน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาซี้ก็มีความสุข ตามด้วยความเปรี้ยวผม บักนาวครับ ปุ๊บ อื้อหือ ปั๊บ ปั๊บ โอ้โห ปาดถึกในเลย ลูกอีสานเห็นไห้นะครับนี่ ปาดบักนาวสิ ปุ๊บ รอบแรกเขาสิบ่บีบครับ ปุ๊บ นี่ก็ได้สูตรมาลูกอีสานครับผม บีบ ปุ๊บ ลองเบิ่งครับผม หาลางคนก็สิ คันเฮ็ดกินเองนี่ ลองบ่บีบบักนาวเบิ่งครับ มันสิบ่มีคำว่าส้มโพดครับผม สังเกตเบิ่งร้านค้าตำบักหุ่ง ห้างร้านเขาเจ้าสิบ่บีบบักนาว ปุ๊บ เอาลงสิเลย บีบแค่เปียงเดียวพอครับ แล้วก็หอม ไอ้ผิวบักนาวครับผม ตามด้วย สิซอยพร้อมกันเลยครับ ก็สิมีผักหอมป้อม แล้วก็ผักบั่ว แล้วก็ใบบักกูดครับผม สดๆ เลย รอเบิ่งให้มันจบครับผม รับรองว่าผักนี่จุใจแน่นอนครับผม ผักนี่บ่รู้ว่า ไอ้ยูทูบเบอร์น้องใหม่เขาเจ้าสิกินเบิดครบบ่ครับผม เพราะว่าบ้านไทอินดี้ปลูกผักหลาย เดี๋ยวถ้าอินดี้เฮ็ดแล้วก็สิบอกชื่อช่องผม ก็ฝากนำครับผม เป็นหมู่นี่แหละ เข้าไปเบิ่งครับผม ให้ลาวบอกชื่อช่องเองดีกว่าครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องอินดี้ก็อย่าลืมครับผม เข้าไปเยี่ยมเยียนช่องของเพื่อนของผมนำครับผม ขอบคุณแทนไปล่วงหน้าครับ ใส่เลยครับ ปุ๊บ คนครับผมทีนี้ ตอนนี้รสชาติยังกลางๆ อยู่ครับ แต่ว่าเราต้องซิมก่อนครับผม เพราะว่าอินดี้นี่ บ่ค่อยแบบว่า เขาเอิ้นหยังก็ฝีมือปานใดครับผม พอกินได้ บ่มั่นใจ หาลางคนเขาเจ้ามั่นใจในฝีมือจั่งแม่ค้าจั่งซี้ เขาเจ้าก็สิบ่ซิมเลย ตับเลย ขออนุญาตใส่มือครับ เพราะว่าก่อนที่กับข้าวล้างมือแล้วเรียบร้อย นี่ครับผม ซิมเบิ่งแล้วเมื่อกี้ก็เติมน้ำปลานิดหน่อยครับผม แต่ว่าลืมถ่ายให้เบิ่งครับ พอดีรถมา อาจสิใส่ลูกโดดลงไปครับผม สำหรับผู้ใดบ่ทันเผ็ด ตัดเครื่องจักหน่อยครับ แต่ว่ารสชาตินี่ยังกลางๆ พอดีพอดี ลูกโดดแบบนี้สิบ่เผ็ดปานใดครับ เราสามารถเลือกได้ครับผม แค่ผ่าเครื่องนี่มันก็สิบ่ปานใดครับ ว่าใส่ตบท้ายก็สิมีกระเทียมนำ ตัวพริกนี่พริกภูแน่นอนครับผม <laughs> ลองเผ็ด ปึ๊บ นี่ครับผม กระเทียมก็สิเป็นจั่งซี้เลยครับ ลูกโดดกระเทียมกับลูกโดดบักพริกครับผม แต่ว่ารสชาตินี่โอเคแล้วครับผม น่าสิคล้ายๆ อ่ำเป็ด มันหมูมันในตัวอยู่แล้วครับ มา แล้วก็สิเอาไปจัดจานกับผัก มาครับผม มาสิมาเบิ่งหน้าตายูทูบครับผม ชื่อช่องหยังเกาะ
ไอ้ป๋องแชนแนลครับ
เป็นภาษาไทยครับผม ฝากนำ
แม่นครับ เป็นภาษาไทยครับ
หลายคนอาจจะเห็นไปเข้าคลิปนำผม นำลูกอีสาน กะพอสมควรครับผม เข้าไปเบิ่งครับ ฝากติดตามนำอีกทีหนึ่งครับผม ผู้ใดมักกะกดซับสไครบ์ครับผม เป็นกำลังใจให้คือกันครับผม มาทอดเลย ป๋อง ถ้าให้น้ำมันเดือดซะก่อนครับ เห็นบ่ น้ำมันเดือดก็ยังสิเอาทอดในก่อน
ทอดใบมะกรูดนะครับ อันนี้เราลองเบิ่งครับว่าน้ำมันฮ้อนไปครับ อันนี้ถือว่าน้ำมันฮ้อนครับ นี่ครับ
ตะแกรง
ตะแกรงเนี่ยครับ มีถุงกระทันหมู
ตะแกรงนี่ออกงานนี่รู้สึกว่าจะหลายงานซะเหลือเกินครับผม คั่นกะทิก็ได้ โอ้ บางคนส่วนหลายก็อาจสิเคยลองแหละครับ แต่ว่าหาลางคนบ่ทันได้ลอง ต้องลองครับผม ทอดใบบักกูดแล้วก็ใบบักมี่ แต่ว่าส่วนหลายนี่จะใบบักมี่นี่จะเข้ากับอ่ำเป็ดครับผม มันมีใบบักกอก ใบบักกอก ส้มๆ บักกอกบ้านเฮานี่ก็เอามาทอดได้คือกันครับผม อื้อหือ ไม่ต้องใช้ตัวแสดงแทนเลย พอทอดใบมะกรูดแล้วก็สิตามด้วยใบบักมี่ครับผม แล้วเบิ่งหน้าตาครับว่า ไอ้พ่อครัวช่องหยังเกาะ
ปอง ไอ้ปองแชนแนลครับ
ปองแชนแนลครับผม เข้าไปเบิ่งเด้อ ก็คือตัดสินการเฮ็ดเมนูช่องผมเลยครับผม โอ้โห แต่ว่าน่าสิสะเด็ดน้ำมันก็สิกรอบพอดีครับผม สิเฮ็ดเมนูอาหารเกี่ยวกับหยังเกาะ
เกี่ยวกับทำอาหารนี่
อย่าไปเฮ็ดเด้อกระปุงกระป๋อมนะ เอาลงเลย
ตามด้วยใบผักมี่ครับ
ใบผักมี่ ใบขนุน โอ้โห พอทอดใบผักมี่แล้วก็สิบักพริกครับผม บักพริกแล้วเราก็สิไปรวมๆ ผักแล้วก็เทลาบหมูลงนั่งกินแล้วครับ ผู้ใดที่เบิ่งตั้งแต่แรกจนฮอดตอนนี้ ขอบคุณหลายๆ ผมที่ยังบ่ทันกดออก ผู้ใดบ่มักสไตล์แบบนี้ก็อย่าลืม ขอร้องอีกทีหนึ่งครับผม เป็นกำลังใจทางช่องบ่ด่ากันครับผม ต่างคนต่าง หาลางคนก็กินบ่คือกันครับผม ผู้ใดที่เป็นเอฟซีช่องทักษ์ อินดี้ ติดตามมาแต่โดนก็ขอบพระคุณอย่างสูงครับผม เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ช่วงนี้มันก็หน้าร้อนพร้อม ก็เลยบ่ค่อยมีคลิปลงครับ ก็เว้นๆ ไว้จักหน่อย เพราะว่าบ่อยากฝืนเอาคลิปบ่ดีลงให้คนเบิ่งนะครับ ก็สิมีให้เบิ่งคือเก่าแหละครับ ห่างๆ จักหน่อย นอกจากสิมีเมนูดีๆ ครับ ส่วนหลายก็ไปนำลูกอีสานครับผมช่วงนี้ เพราะว่าตอนกลางวันนี่ฮ้อนแบบฮ้อนคักครับผม บ่สามารถไปทำงานได้ นี่ครับผมจัดอย่างสวยงามแล้ว ปึ๊บ แบ่งให้แม่กับน้องเพิ่นกินก่อนครับผม แต่ว่าอันนี้ก็สิมีผักมีหยังครบเบิดทุกอย่างแหละครับ แต่ว่าแม่เพิ่นสิขึ้นไปสวดมนต์ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระครับผมก็เนาะ เอาชิมให้เบิ่งก่อนได้แม่ ถึงถือโอกาสนั่งกินกับปองมิวสิกครับผม โอ้ยแม่น ปองหยังเกาะ ปองแชนแนลครับผม โอ้ย ชื่อเพจ ปองแชนแนลครับผม ชื่อเฟซเพิ่นดอกอันนั้น
เครื่องในเยอะเลย
เลยสิให้เพิ่นนั่งกินนำสองคน อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนผมกินเลยนะครับ ที่นี่แม่ก็สิกินไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ มากินของกันครับผม นี่แหละครับผม ไอ้ฝากนำครับ มักบ่มักกะรอเบิ่งในคลิปเขา ผมสไตล์กะทักษ์ อินดี้กะเป็นหมู่กับปูให้กะรอเบิ่งครับ กะสิเฮ็ดเมนูหยังก็ได้ จะไปเฮ็ดไอ้นกขุมแล้วล่ะ <coughs> ก็มีคลิปแรกแหละครับ ขอไปเบิ่งเดี๋ยวๆ เอาปากน้ำจักหน่อยก่อนกิน เอาให้มันจะเบิ่งนะ เอาซ่องเจ้าของนะ <coughs> มาครับผม แซ่บแน่นอนการันตีเลย คลิปนี้ก็ยาวพอสมควร แต่ว่าสิกินแซ่บๆ เบิ่งแม่กับน้องก็กินไป ทยอยกินไปครับผม แนะนำมาเป็นเพื่อนครับผม เพลงนี้ขออนุญาตโฆษณานิดหน่อยครับ ปองชาแนลมาจากกะว่าผม เป็นภาษาไทยชาแนลก็ง่ายๆ ผม ชาแนลก็คือ ก็จะมีคลิปแรกเป็นคลิปของผมถ่ายให้ <coughs> เพื่อนปองเองครับผม เขาไปเบิ่งครับผม คอมเมนต์นำครับ ผู้ใดมาจากช่องทักษ์ อินดี้ ขอบคุณท่านหมู่ไปก่อนครับผม
ขอบคุณครับ
ผิดพลาดจังใด
ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับ
อันใดบ่นั่นก็ยังบอก บอกเอานะมาปอง
ใช่ครับ
ไปเบิ่งครับผม ช่องน้องใหม่ เจอกันในช่องปองชาแนล เอา จังได๋
ครับ
กินให้มันครบแล้วผักนะ นี่ผมฝีมือ อื้อหือ อะไรหรือมันสืดวะ เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังก่อน เฮ็ดคลิป
เกี่ยวกับอาหารนี่นะครับ เกี่ยวกับข้าว
อาหารอีสานเฮานี่
ฟัง
นะครับ ก็คือคล้ายๆ ผมคือกันครับผม คล้ายๆ ทักษ์ อินดี้ ก็คือนำเสนอความเป็นอีสานแล้วก็ชีวิตประจำวันครับ ฝากติดตามนำครับ อันนี้ก็เป็นเมนูของทักษ์ อินดี้ แต่ว่ารวมๆ กันก็ อันนี้ก็เฮ็ดผักครับผม ลองดูนะ สิไปเฮ็ดหยังก็รอเบิ่งครับ แต่ว่าเฮ็ดยูทูบนี่กล้ากินหมดทุกอย่างเลย ก็คือพี่โจสอนมาเลย นี่ อื้อหือ เอาพริกแซ่บกว่าหมู่เลย ยกปากเลย แต่ข้างล่างเลย มันบ่มีแบ็คกราวด์ครับผมกะแซ่บแน่นอนครับ เมนูนี้ก็สิมีผัก ผักกาดขาว โอ้โห เงินขึ้นดังเลย แล้วก็ทอดใบบักมี่ ทอดใบบักกูด กินให้มันครบไปทุกอย่างเลย ครับนี่ครับ เห็ด ผักเสริมนี่เนาะ ผักสะระแหน่
ได้ครับ
ผักบัว ผักหอมป้อม บักถั่ว แล้วก็เขือพวง บักแข้งครับผม ผักกาดกวางตุ้งเก็บสดๆ โอ้โห เผ็ด
ลองมึง โอ้โห ผักหอม
อื้อหือ ซึ่งแบบกูดครับ
อ๋อ นี่ครับ
ใช่เลยครับผม อย่างสงสัยมันถือใบแก่ผมมันคือประกอบงาน กินกับอ่ำเป็ดแห่งนี้แซ่บครับผม ชอบใบบักมี่ ชอบใบบักกูด ชอบพริกแห้ง เอาปิดคลิปให้แน่สะ มึงก็ปิดคลิปได้ สมมติว่าเป็นช่องของ เพราะว่าถ่ายแล้วจบคลิป เป็นไรจะนำไปเบิ่งอยู่วะ ตอนนี้กินได้หลายเลยครับผม เอาเดี๋ยวสิให้ เอาสว่าถ่ายเฮ็ดแนวกินแล้วนะ ตอนจะถ่ายแล้วมันสิปิดคลิปจบคลิปให้จบเนี่ย ดำ โอ้ย บ่แสดงว่าไปนำกัน เหมือนเอฟซีแล้วเนี่ย ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคนแล้วก็บ่ว่ากันครับ นี่คือเป็นหยอกเป็นแซวกัน ก็ฝากครับ ช่องน้องใหม่เว้าบ่ทันเป็นครับ เฮ็ดไปเฮ็ดไปก็แนะนำได้ครับผม ก็คือพิมพ์เข้ามาคอมเมนต์ในช่อง อาจจะเจอกันกับผมก็ได้อยู่ในช่องของป่องแชนแนลเป็นภาษาไทยครับผม เข้าไปเยี่ยมเยียน ผู้ใดมาก็ยังกดซับสไครบ์ครับผม กดติดตาม ขอบคุณนะ เจอกันในช่องป่องแชนแนลนะครับ
ขอบคุณครับ เจอกันในช่องป่องแชนแนลครับ
กำลังหัด
ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ด้วยครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับผม ที่ผ่านในกับเป็นการแสดงครับผม เพื่อนบ่มักกับบ่ด่ากัน ขอบคุณที่เบิ่งจนจบครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ